สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับผมมาสิพามาเบิ่งนักร้องสาวสองหน้านะครับ ดาราธัญพรกินบักขาม <laughs>
กินของใหญ่ของยาว มาพี่น้อง
สมกับเพิ่นเป็นเจ้าของเพลงนะครับเทิงใหญ่เทิงยาว
อิหยังสั้นๆบ่มักเดะนี่มักยาวๆ
<laughs> ขนาดกินบักขามดองก็ยังเลือดอ่อนยาวๆนะ
อือฮึสวัสดีค่ะ อันนี้นะคะแซ่บพี่น้อง มันบ่อันนี้หลาย มันไม่หวานมากแล้วก็ไม่ได้เปรี้ยวมาก
ต้อง กินกับแจ่วบองบ่แม่
เว้ยเอามา
เออแจ่วบองเราลืมไว้สำนักงาน
อืม
บัดอุตส่าห์โอ๊ยไม่ไอ้แม่ครัวน่าจะเอามาอยู่
ใช่ไหม
ครับเพราะแกน่าจะเห็นเพราะตอนนี้ครัวเรามาฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว
มาพี่น้องแซ่บพระเอกบาสเพิ่นเลี้ยงแม่
อย่ากินหลายนะ
อร่อย อืม
บักขามกับคนจักอันใดใหญ่กว่ากัน
ขี้โพ
<laughs> เอาแม่มันบังหน้ามิดเลยเดะนะ
นะ
มันบังหน้ามิดเลยเดะหน่วยนั้น
อร่อยนะอร่อยจริงๆอืมอ๋อมาจากขอนแก่นเหรอ
กินเป็นตาแซ่บคัก
ไม่ต้องจ้ำเกลือ
มันนัวพอดีแม่นบ่
อืมมันไม่หวานมาก ไม่หวานมากไม่ได้เปรี้ยวมาก
แม่นหลายๆ FC หลายๆคนน่ะบอกว่าอยากให้ดาราธัญพรเว้าเรื่องเจ้าของให้ฟังแหน่เรื่องตลกตลก
อืมค่อยเว้า
<laughs> บ่
ผู้ถ่ายคลิปก็คร้าน มันก็นอนถ่ายมันก็ได้
เว้าเรื่องไปฉีดหน้าแล้วโกนให้เพิ่นฟังแหน่ <laughs>
พระเอกบาสเว้าสู่ฟัง มันหั้นล่ะ คลินิก SC คลินิกคลินิกน้องต้นเนาะ
SC คลินิก อยู่กาฬสินธุ์ครับ
เพิ่นเมตตา ดารากับบาสเห็นว่าหน้าผู้ร้ายหลาย แม่กับลูกเพิ่นก็เลยไปเฮ็ดหน้าสวย หน้าใสไปฮอดบัดนี้
<laughs>
<laughs>
หัวก่อนซะ
มันมีอยู่3เตียง <laughs>
<laughs>
3เตียงนี่เพิ่นล่ะมีลูกค้าผู้หนึ่งอยู่หม้องกลาง บาสนี่สิอยู่ฝั่งทางพู้นขวาดาราสิอยู่ฝั่งทางซ้าย เขาก็มามักมาหยังเฮ็ดหยังให้เอ้ยเขาว่า เขาเลยบอกว่าประมาณ1ชั่วโมงเด้อ เอาแนวเย็นๆมาใส่หน่วยตานะ ให้นอนหลับ
เราก็เลยเหลียวบ่เห็นไผบัดนี้
เจ้าของก็คิดว่าสินอนให้มันหลับมันบ่หลับบัดเนี่ย ถนนได้ยินเสียงโกนตาดตาด บาดนี่ว่าซั่น เจ้าของก็เลยคิดว่าอั่น ตายแล้วต้องเป็นบาดแน่ๆเลยว่าซั่น คือสิบ่แม่นยายนั่นดอกหั้นนะ อายคนว่าซั่นบัดนี้อายซุมแผนกพนักงานน่ะ
มันดังอยู่ใกล้ๆหูอะนะ <chuckles>
เออ มันก็เลยว่าสิว่าให้ ว่าสิว่าให้พระเอกบาสแต่ว่าก็เกรงใจยายนอนอยู่กลางหั้นแหม ว่าสิว่า มันก็บ่อายเนาะบาสเอ้ยว่าซั่น มานอนกรนตาดๆอยู่คลินิกเพิ่นมาหลับแซ่บหลับนัวแท้ บัดนี้ก็เลย ฮอดเวลาเพิ่นเลยมาปิดเปิดนั่นออกจากหน่วยตา ไปอีกห้องหนึ่ง ไปว่าเฮ้ยจิแม่นบ่เอี่ยมบ่อายซั่น นอนกรนตาดตาดปานเรือนเจ้าของซั่น ว่าบาด
ที่ไหนได้
บาดก็เลยว่า ว่าหยัง บาดก็ว่าแม่เดะบัดนี้โกน
เลาก็ว่า คือสิเมื่อย คือสิเมื่อยคักเนาะ มันคือสิเมื่อยขับรถแล้วนอนกรนเปเปดบ่อายฮอดพนักงานว่าซั้น ก็ต่างคนต่างว่าให้กัน <chuckles>
โยนกันไปกันมา ดาราว่าบ่ได้โกนแม่บ่ได้โกนซั่น เธอตัวนอนโกน บาดก็ว่าบาดก็บ่ได้โกนซั่น เถียงกันมา ผู้ใดสิโกนซั่น มันยายอยู่หม้องกลางนอนโกนตาดตาดอยู่
ยายอยู่กลางนอนใส่น้ำเกลือ ก็เลยใส่หยังนะแม่เขาเอิ้นวิตามินบ่ นอนฉีดวิตามินแล้วนอนกรน ทางหนึ่งละตู่กันอยู่
ก็สิเป็นวิตามินเกลือแร่บ่ ให้เฮ็ดผิวขาวบ่
แม่นครับ
นั่นล่ะ ผู้ใดอยากงามคือดารากับบาส
แต่ว่า
ไปเพิ่น
มา EP นี้คนท้วงหลายหลายเดะแม่ว่าหน้าใสขึ้น
ใคร
หลายคนแม่พรยังท้วงเลยว่า หน้าดาราธัญพรใสขึ้นมาก คือเมื่อวานหน้าขาวเปิ้นเวินอยู่
เอากระทากันแดดหลายเนาะมื้อนี้บ่ได้ทาหยังเลย มื้อนี้บ่ได้ทาหยัง แต่ดีจริงๆนะ SC Clinic นะคะพี่น้อง
SC Clinic นะครับ อยู่กาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจ
ถนนเสน่หา ผู้ใดอยากงามอยากคอยเกี่ยงขึ้นก็ไปพี่น้อง รถผู้ใด
รถแอดดี้ แม่นบ่
จัก แซ่บักขาม
ได้6 นาทีแล้ว
แม่อี รถจุ่ม เขาเหยียบคอเรา หอมอิหยังแกงอิหยังบ่มา
ผู้ใดมาบ่ครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศอยู่ที่สตูมงคลสตูดิโอ101ครับพี่น้อง เออตามข่อยละ
คุณไปถ่ายซุ่มผม ลูกอยากกี่ข้าง
นี่ อันนี้นี่ครับพระเอกน้อยครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
พระเอกไอดีครับเพิ่งเดินทางมาฮอดครับ
ตอนนี้พากันมาหอดพากันไปขอนแก่นดูพี่น้อง
ไปหยังอ้าย
มาหาซื้อกล้องซื้อหยังไรเนาะ
เห็นไปห่างไปหยัง
ไปอันซื้อขายั่งขาตั้งกล้อง
ว่า มันไปตาห่างหนูเป็นเออ
ว่า <laughs> บ้านที่เขาหางว่าเป็นดิ
ว่ามันสิเขาห่างว่าเป็นเออ
เขาละหางหนู
เอาแม่เลย
ฮะ <laughs>
แม่นยังคุณยังก่อนน่ะ
คุณ
คุณยัง
เออไอ
หมูขุนบ่
อัน
หมูขุนหมูขุน
EP นี่แสดงเป็นหยังครับ
แรงเป็นหมูขุนพี่น้อง
ใบจังหน่อยเนี่ยใบจังหน่อยเนี่ย
หมูขุน
ถอดหมวกถอดหมวก
เป็นจังไดก็ได้ใส่หมวกอ่ะ
อ๋ออันพอดีอันออกของก็ออกจากไข่ครับ มันก็ออกจากไข่นะพี่น้อง
เห็
ถอดหมวกโซ่เนี่ย
นคอมเมนต์ว่า ขุนสร้างรอก็ขุนแผนเนี่ยคิดว่าจังได
เอาไปจังไห้เพิ่นเบิ่งย่ำนั่นจัง
แม่นบ่ครับ
อู้ไปก่อนพี่น้องเบิ่งแล้วมันสิบ่อันห้าไม่ได้เบิ่งบัดรุ่น
บุ้ย
พี่น้อง
พุ่นพี่น้องแฮงใส่หมวกแฮงรอครับ
แม่นครับผม
ใส่เสื้อเพชรลำเพลินพร้อมครับ
เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวกงได้ไปบ้านดังเดียวดังเลยพี่น้องเด้อถ้าเขามาหาเปลี่ยนเขาเจ้าครับ ว่าไปดังไปบ้านซื้อบัตรกับเป้าเร่งเลยครับพี่น้อง
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ อังคักครับพี่น้องได้รับแอดมินเข้ามาเสริมอีกเป็น2 คน 3 คนผมเลยครับพี่น้องเดี๋ยวนี้
แม่นบ่ครับ
อ่างหยังอ่ะหยังอ่างอ่ะ
ซื้อบัตรนี่เดี๋ยวแม่
แม่นบ่
ตอนนี้แม่นครับตอนนี้คนกำลังซื้อบัตรเข้ามาหลายครับพี่น้องคันเฮาซื้อแต่เดี๋ยวนี้มันก็สิได้ทำงานก็สิไวก็สิได้ดึงเขากลุ่มไว้
ครับ
ให้พี่น้องไปซื้อไปจ้อๆวันที่13แม่งซื้อจังซี่ให้แอดมินเฮาทำงานบ่ทันครับพี่น้องเพราะว่าเขามาเบิ่งก็ เด็กเพราะว่าเห็นแต่ได้เห็น ต้นเครื่องเดียวมันสิบ่เห็นแต่ช่วงแรกมันก็สิไปเบิ่งย้อนหลัง
จ้อๆกัน จ้อๆกันแหย่กันอยู่เอา
แม่นครับมันแหย่กันพี่น้อง ก็เลยว่าเอาแบบว่าเข้าไปเลยครับพี่น้องปูสาธาเลยมันยังเร็ว
ครับ
ครับพี่น้องเอาตามนี้แหล้วเนาะครับเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
เอาครับสวัสดีครับ ไป
ไว้กลับมาหา
ทางนี้กินอย่างเดียวพี่น้อง
นางเอกสาวซองนะ ท่านได้แล้วอยู่ครับพี่น้อง
ให้พี่น้องเห็นหน้าเจ้าของแน่เพิ่นต้องการเบิ่งแต่พระเอกบาด
เห็นบ่
คือบ่กดกล้องนานกดบ่ได้
มันกดบ่ได้มันเปลี่ยนไม่ได้
เอา บอกพี่น้อง
ค่ะสวัสดีครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ EP 4ครับพี่น้อง รับรองว่า มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ มีลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นแทบทุกตอนครับพี่น้องครับ มันม่วนฮาแน่นอนครับ และก็พิเศษที่สุดครับพี่น้องศิลปินนะครับ
แซ่บอยู่บ่
ศิลปินทุกแซ่บบ่
มันม่วนแซ่บ
<laughs> มันม่วนฮาแซ่บนำบ่ศิลปินทุกคนครับ มีกล่องของขวัญเซอร์ไพรส์พิเศษสำหรับแฟนเพลงนะครับผมเขามาลุ้นกันเลยนะครับพี่น้องสำหรับ EP 4ครับวันที่13ที่จะถึงนี้ครับผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรกับฝากซื้อเด้อครับพี่น้องเด้อ
ของพระเอกบาดแม่นหยังนั่นนี่นะ
อาจจะเป็นเลื่อยเครื่องอะไรครับ
<laughs> หามึง
<laughs> บ่
เอามาปาดดังไผ
<laughs> บ่เป็นเรื่องครับกับเครื่องตัดหญ้าครับพี่น้องครับ
อืม บ่แม่นอะไร
ของแม่ดารานี่อาจจะ
กินแหน่กินบักขามโซ่แหน่
โอ๊ยเนาะบ่อยากปานใดก็ได้ กิน
ทำท่าบ่อยาก
กินตอนใหญ่คือ
กินมันอ้าปากกว้างๆ
<chuckles>
<laughs>
ของแม่ดารานี่อาจจะเป็นแจ่วบองครับพี่น้อง
อืม
แจ่วบองใส่กล่อง
บักขามก็มีดาราน่ะ
หรือบ่ก็อาจจะเป็นขั่วในบักขามครับ
อืม อืมบักขามอร่อย
เราบ่ทันได้สมมาพาควรบ่แม่
อืม กินให้มันเบิดโซ่
อ๋อ
มากินบักขามหนู
เนาะ เป็นไปตากินเป็นตาขี้เดียด
บ่เห็นบ่บ่ต้องจ้ำเกลือเนาะ
ครับแซ่บแซ่บพอดีเลย หวานๆครับ ผงชูรสจักหน่อย
กินแล้วปวดฉี่บ่มีหม้องไปฉี่เวลานี้
เป็นไร ห้องน้ำมีห้องเดียวอะ บัดนี้เราก็ต้องบอกว่าขี้ใส่ถุงแล้วก็โยนใส่คอกงัวเลยครับ
<laughs>
หมอลำหมอลำกับแดนเซอร์ต้องขี้ใส่ถุงแล้วก็โยนเข้าคอกงัวพู้นแหล้วครับ
ลิตนลิตน
<laughs>
ลิตน ลิตนเห็นเหรอ
<laughs> สร้างไพ่บ่
ลิตนเจ้าของศัตรูไหม แล้ว
สร้างสร้างไพ่ได้เมี้ยนขี้ <laughs>
มานี่ เดี๋ยวเอามาจากเรื่องหีมันจะมีอีกคลิปสอง ไปเอาขามาตั้งดีๆ เออไปเอาขา
บ่ต้องบ่แม่ คลิปขี้เราต้องไลฟ์สดแถลงข่าว <laughs>
ผู้ลางคนก็สงสัยพี่น้องต้องฝากไปติดตามเปลี่ยนกันครับกับพระเอกบาท
แม่นครับช่องดาราธัญพร
ต้องไปฝากไปติดตามลงจากช่องน้องบาทแล้วไปฝากติดตาม ว่า ขี่กองนั่นนี่ <laughs> อยู่ข้างศัตรู
<laughs> โอ๊ะ บ่
ขี่กับขี่ผู้ใดขี่พระเอกบาทบอเพราะว่าเพิ่นมาบอกว่าขี่ท่อแขน
<laughs> <laughs>
มันกินมะขาม
บ่แน่อาจจะเป็นขี้ดาราธัญพรก็ได้พี่น้องเพราะว่า เพิ่นว่าขี้ก้อนบักใหญ่นะ <laughs> เราติดตาม
เอาตอนนี้ก่อนเอาตอนนี้ก่อน
ติดตามช่อง พี่น้องครับอยากฟังเรื่องขี้ต้องไปติดตามช่องดาราธัญพรเด้อพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ <laughs> มันว่าใจหลาย
ผู้ใดเว้ากับบ่แตกหัวซ้ำเจ้าของกันเจ้าของผู้เพิ่นไปเมียนเขียนแหมเออเนาะเนาะคิดได้เนาะ
<laughs>
โอ้ย
ไปแบบ ไปแล้วเด้อ <laughs> ไปแล้วเด้อ